สวัสดีครับ ผมจะอธิบาย งานเขียนโค้ดของ งานเขียนโปรแกรม 5.2 นะ ซึ่งงาน 5.2 เกี่ยวกับการ ตัดเกรดจากคะแนนที่ใส่เข้าไปนะ ซึ่งเราจะการที่เราจะตั้ง ตัวแปรไว้เลยว่าเป็น float ของสกอร์นะแล้วเป็น ตัวของ char เป็นเช็คนะ ซึ่งเราใส่สกอร์เข้าไปนะตัวนี้จะเป็น ต่อมาเป็นการเช็คนะว่าตัวที่ใส่มาเป็นคะแนนจริงหรือไม่ ซึ่งถ้าไม่ใส่มาจะขึ้นว่าให้ใส่ตัวหนังสือเท่านั้นนะ ถ้าเกิดเป็นตัวได้รับตัวเลขนะ จะมาหาดูว่าตัวเลขเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดมันน้อยกว่า 50 ลงไปเนี่ยจะเป็นนี้นะ เป็น F นะครับ หรือถ้า เกิดน้อยกว่า 55 จะเป็น D ถ้าเป็น 60 เป็น D บวก 65 เป็น C 70 เป็น C บวก 75 เป็น B 80 เป็น B บวก จากนั้นเป็น A นะ ถ้าเกิดใคร ใส่ค่าผิดนะ น้อยกว่าที่กำหนดไว้คือ 0 หรือ 100 นะครับ มากกว่า 0 หรือน้อยกว่า 100 เนี่ย จะขึ้นว่าให้ ใส่ตัวเลขผิดนะ ใส่เกินหรือใส่น้อยกว่านะ <coughs> โดยที่โค้ดเนี่ย จะมาเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างที่ใส่คะแนนนะใส่เป็น 59 นะครับ จะเป็น D บวกอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็ขอจบการอธิบายโค้ดแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ